ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับครูแอ้อีกเช่นเคยนะคะ เรามาต่อกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ความยาวนะคะ คราวที่แล้วนะคะ ครูแอ้ก็ได้สอนเกี่ยวกับการคาดคะเนความยาว แล้วก็ความสูงไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะยังจำได้นะคะ เราไปเรียนเรื่องถัดไปกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบความยาวนะคะ เปรียบเทียบความยาว เราลองมาดูอันนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงเนี่ย อันแรกก็คือเราเปรียบเทียบในหน่วยเดียวกันนะคะ ในหน่วยเดียวกันก็คือเป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่งนะคะ ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เช่นนะคะ ที่ครูแอ้ยกตัวอย่างมาก็คือมีช้อนกับส้อม แล้วก็จะได้เห็นว่าอ่าส้อมเนี่ยยาวเท่ากับช้อนนั่นเอง ก็คือการเปรียบเทียบของสองสิ่งนั่นเอง เราเห็นว่ามันเท่ากัน เราก็จะบอกว่าส้อมนั้นยาวเท่ากับช้อน ถูกไหมคะ พอมาภาพข้างล่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้ว เราจะเห็นว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยก็สูงเท่ากับเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะ นี่คือการเปรียบเทียบความยาวในหน่วยเดียวกัน ก็จะเปรียบเทียบของที่มันเท่ากันหรือว่าสูงหรือยาวกว่ากันแค่ไม่เยอะนะคะ อ่าลองมาดูถัดมานะคะ ก็จะเป็นอันภาพแรกนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตู้กับโต๊ะนะคะ เมื่อเราวัดความยาวเราจะเห็นว่าตู้สูงกว่าโต๊ะถูกไหมคะ หรือโต๊ะเนี่ยเตี้ยกว่าตู้นะคะ ใช้คำว่าสูงกว่าเตี้ยกว่าก็ได้นะคะ พอมารูปข้างล่างนะคะ รูปแรกเนี่ยเป็นระยะทางระหว่างต้นไม้กับรถยนต์ เราจะเห็นว่ามันสั้นกว่าระยะห่างระหว่างบ้านกับร้านค้า หรือเราจะบอกว่าระยะห่างจากบ้านไปร้านค้าเนี่ยยาวกว่าระยะห่างของต้นไม้กับรถยนต์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะคะ ต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นหรือตำแหน่งในระดับเดียวกัน จึงจะบอกได้ว่าสิ่งใดมีความยาวมากกว่านะคะ มากกว่าหรือสูงกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอีกสิ่งหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆก็คือเวลาเราจะวัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นตู้กับโต๊ะเนี่ยเราก็วัดในแนวระนาบก็คือวัดจากพื้นที่เท่ากันเนาะเราก็จะเปรียบเทียบได้ว่าอะไรมันสูงกว่า เตี้ยกว่า หรือเท่ากับนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงโดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวเมตรกับเซนติเมตรนะคะ อันนี้นะคะเราจะเห็นว่าผ้าม้วนนี้นะคะมีความยาวสามเมตร คิดเป็นความยาวกี่เซนติเมตรนะคะนี่คือโจทย์ถามเราจะถามเราว่าไอ้ผ้าผืนสีเขียวเนี่ย เขาบอกว่ามันมีความยาวสามเมตร แล้วมันคิดเป็นความยาวกี่เซนสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้ในความสัมพันธ์ของเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยก็คือหนึ่งเมตรจะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร สามเมตรเนี่ยก็เลยเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยบวกกันสามครั้งเท่ากับสามร้อยเซนติเมตรนะคะ ก็จะสามารถตอบคำตอบนี้ได้ว่าผ้าม้วนนี้เนี่ยยาวสามร้อยเซนติเมตรเป็นไงคะง่ายไหมเอ่ยง่ายเนาะ อ่าเรามาดูข้อนี้กันบ้างนะคะเป็นกลับกันเขาบอกว่าผ้าม้วนนี้เนี่ยยาวสี่ร้อย เซนติเมตรเออ คิดเป็นความยาวกี่เมตรนะคะ เราก็ต้องจำให้ได้ว่าเมื่อข้อที่แล้วแควบอกว่าหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร ในทางกลับกันหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับหนึ่งเมตรเช่นกันนะคะ ดังนั้นไอ้ผ้าสี่ร้อยเซนติเมตรเนี่ยก็เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งเมตรบวกกันสี่ครั้งก็จะได้เป็นสี่เมตรเราก็จะได้ว่าผ้าม้วนนี้ยาวสี่เมตรนั่นเอง ง่ายๆนะคะอันนี้ง่ายมากๆเลยอืม ค่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า เราเวลาเราเปรียบเทียบความยาวนะคะเราอาจจะใช้คำว่าสั้นกว่ายาวกว่าหรือเท่ากับนะคะเมื่อเริ่มต้นในที่เดียวกันเนาะงั้นการบ้านสำหรับวันนี้นะคะก็คือการบ้านหน้าหกสิบเอ็ดกับหกสิบสองนะคะหน้าหกสิบเอ็ดเนี่ยข้อแรกก็ให้นักเรียนเปรียบเทียบว่า ของสองสิ่งที่เขากำหนดให้นะคะ มันสั้นกว่ายาวกว่าหรือว่าเท่ากันนะคะ ง่ายๆเลยส่วนข้อสองนะคะก็คือให้เปรียบเทียบความยาวนะคะมีของสี่สิ่งมาให้ก็ตอบคำถามหนึ่ง สอง สามนะคะง่ายๆเลยนะ ส่วนข้อหน้าหกสิบสองนะคะเขาก็กำหนดของสองสิ่งมาให้ว่ามันยาวเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็แค่มีหน้าที่ตอบเท่านั้นเองว่า สิ่งใด เป็นยังไงกับสิ่งใดเช่น ข้อแรกนะคะเขาบอกว่าซองจดหมายยาวสิบแปดเซนติเมตร ดินสอยาวสิบสองเซนติเมตรครูแอ้อาจจะตอบว่า ซองจดหมายยาวกว่าดินสอ หรือดินสอสั้นกว่าซองจดหมายได้หมดเลยนะคะเป็นคำตอบปลายเปิดเนาะ แล้วแต่นักเรียนแค่นี้เองค่ะการบ้านสำหรับวันนี้ง่ายๆนะคะนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูแอ้นะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ